เราจะบอกว่าอะไรรู้ไหมพวกมึงเล่นเร็ว
ชอบความแบบ ไปไป ไป พี่ไบ พี่ไบไป พี่ไบ
หนูค่ะลูก เออมันฝาผลไม้พี่ค่ะลูก ใช่ค่ะ
อ๋อ หนูนึกว่าเป็นที่
เออไม่ใช่ค่ะลูก เออไม่ใช่ค่ะ เออปิดไว้ เออค่ะ ค่ะลูก
อุ๊ย น่ากินจังเลย
ไอ้ผลไม้รัศมีแขนะคะ เสียร้อยหนึ่งดูสิได้เท่าไหร่
ดู บีม มะม่วงเป็นไง เดี๋ยวกันหนังยางบ๊วยไหมพี่ลมพร
ขายแล้วนะคะเซเว่นอีเลฟเว่น
เออ
ปตททั่วประเทศ
I think it's different for everyone. Some of us need work, others need fun. Some of us need purpose to overcome. But try to do what you love when it's said and done. Cause there's so many differences in each of us. Trust your gut, it can show you.